สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านคะ ทุกๆท่านเคยเห็นไหมคะ มีตุ๊กตาอยู่ประเภทหนึ่งนะคะ ที่เขาเอาไว้บูชานะคะ เอาไว้เฝ้าบ้าน เอาไว้ดูแลนะคะ แล้วก็เอาไว้ เอ่อ เหมือนกับว่าเป็นคุ้มครองเจ้าของอะค่ะ ดิฉันก็ดูนะคะว่ามันคืออะไรอะคะ นั่นก็คือกุมารทองนั่นเองนะคะ ดิฉันก็เลยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับกุมารทองนะคะ ซึ่งเขาบอกว่ากุมารทองเนี่ยนะคะ เป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์ของไทยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณนะคะ ซึ่งที่มาของกุมารทองเนี่ยก็มาจากการเลี้ยงภูตผีปีศาจไว้ใช้งานนะคะ โดยกุมารทองก็จะเป็นวิญญาณของเด็กผู้ชาย หากเป็นวิญญาณของเด็กผู้หญิง หรือผู้หญิงที่คนเลี้ยงไว้ก็จะเรียกว่าโหงพรายนะคะ ซึ่งกุมารทองนั้นนะคะ แรกเริ่มเดิมทีนะคะ ก็จะมาจากวิญญาณของเด็กที่ตายไปในท้องแม่ หรือที่ที่เราเรียกกันว่าตายทั้งกลมนะคะ ผู้ที่มีวิชาอาคมก็จะไปนำเอาวิญญาณเด็กเหล่านั้นนะคะ มาเลี้ยงไว้เป็นลูก จากหลักฐานที่พบในเอกสารโบราณระบุถึงการทำกุมารทองนะคะ ก็พอที่จะสรุปได้ดังนี้นะคะ ก็คือเขาจะต้องไปหาศพที่ตายทั้งกลมนะคะ แล้วก็เอามาประกอบพิธีกรรมโดยการผ่าศพทารกนั้นออกมาจากท้องก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปย่างไฟ มาย่างไฟให้แห้งสนิทก่อนรุ่งอรุณนะคะ แล้วจึงลงรักปิดทองให้ทั่ว ด้วยเหตุนี้เองนะคะ เราจึงเรียกว่ากุมารทองนะคะ ต่อมาสังคมสภาพสังคมต่างๆ แล้วก็วัฒนธรรมนะคะ ก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ทำให้ไม่สามารถที่จะสร้างกุมารทองจากศพทารกจริงๆได้ จึงได้มีการดัดแปลงกรรมวิธีการสร้างกุมารทองขึ้น โดยใช้ดินจากเจ็ดป่าช้านะคะ ไม่ก็รักซ้อนหรือไม้มะยมบ้างนะคะ เอ่อ ไปจนถึงโลหะนะคะ นำมาสร้างเป็นรูปกุมาร แล้วปลุกเสกตั้งจิตตั้งธาตุทั้งสี่ แล้วก็เรียกอาการ สามสิบสอง ให้บังเกิดเป็นจิตวิญญาณของเด็กขึ้นมานะคะ กุมารทองปัจจุบันก็นิยมสร้างเป็นรูปเด็กนะคะ ลักษณะเป็นเด็กไว้จุก นุ่งโจงกระเบนแบบโบราณ กลายเป็นเครื่องรางของขลัง เชื่อกันว่าสมัยที่มีวิญญาณเด็กอยู่ในรูปกุมารนั้น ผู้บูชาก็ต้องเลี้ยงดูเหมือนลูกของตน ต้องให้ข้าวให้น้ำ เสี้ยนสวง แล้วก็ต้องเรียกให้กินข้าวด้วยนะคะ ว่ากันว่าหากปฏิบัติดูแลเด็กกุมารนั้นดี ก็จะช่วยค้ำคูณ อาทิช่วยคุ้มครองป้องกันเจ้าของและก็ครอบครัวจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายนะคะ ช่วยให้ทำมาค้าขึ้น ไปจนถึงเตือนภัยล่วงหน้าอีกด้วยนะคะ แล้วก็จะคอยติดตามเฝ้าระวังบ้านเรือนจากโจรผู้ร้ายและศัตรูไม่ให้มากล้ำกลายหรือรุกรานนะคะ ปัจจุบันผู้นิยมไหว้ กุมารทองนะคะ ก็นิยมด้วยน้ำแดงนะคะ สำหรับความเชื่อเรื่องผีแล้วก็การกำเนิดและการแพร่กระจายของกุมารทองนะคะ เราก็เชื่อกันว่าการกำเนิดกุมารทองของไทยนะคะ น่าจะมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ เรื่องของกุมารทองก็ถูกกล่าวถึงในวรรณกรรมเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะ ซึ่งแต่งขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา เรื่องก็ได้เล่าถึงขุนแผน สงสัยว่าภรรยาของตนจะฆ่าเขา เขาจึงได้ฆ่าภรรยาไปก่อน เวลานั้นนะคะ ภรรยาก็กำลังตั้งครรภ์อยู่ เขาก็ผ่าเอาศพทารกในครรภ์นั้นมาทำเป็นกุมารทอง ขุนแผนบูชากุมารทองด้วยน้ำพระพุทธมนต์และให้คนรับใช้จุดธูปเทียนบูชากุมารทองทุกเช้าเย็น หวังว่าจิตวิญญาณของทารกก็จะได้ช่วยคุ้มครองเขาในการออกรบตั้งแต่นั้นมานะคะ ทุกครั้งที่ขุนแผนนำกุมารทองติดตัวไปออกรบก็จะทำให้ได้รับชัยชนะจากศัตรูและสามารถเอาตัวรอดได้ในเวลาที่มีอันตรายนะคะ เนื่องจากนิทานขุนช้างขุนแผนนะคะ เป็นนิทานที่สนุกสนานแล้วก็เป็นนิทานเสภาที่ได้รับความนิยมให้แสดงในพิธีกรรมต่างๆของคนไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยามากที่สุดนะคะ ยังกล่าวกันว่ามีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ จึงกล่าวได้ว่านะคะ เรื่องขุนช้างขุนแผนมีบทบาทสำคัญในการช่วยแพร่กระจายความเชื่อเรื่องกุมารทอง วิธีการเลี้ยงกุมารทองในเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะ ได้แพร่กระจายออกไป แล้วก็มีผู้คนจำนวนมากนะคะ เริ่มบูชากุมารทอง ตามวิถีทางของขุนแผน โดยหวังว่าขุนแผนจะนำความสงบสุขและความมั่งคั่งมาให้แก่ตนเองเช่นกันนะคะ เนื่องจากประวัติศาสตร์ของไทยไม่พบการบันทึกด้านความเชื่อเรื่องกุมารทอง ดังนั้นนะคะ เรื่องขุนช้างขุนแผนจึงถูกมองว่าเป็นการบันทึกความเชื่อเรื่องกุมารทองที่เก่าแก่ที่สุดนะคะ ดิฉันก็เห็นว่าความเชื่อเรื่องกุมารทองนั้นนะคะ น่าจะมีมา แต่ก่อนที่จะมีเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะ เอ่อ เพราะว่าคนไทยในสมัยโบราณนะคะ น่าจะนิยมเรื่องไสยศาสตร์ ความเชื่อต่างๆนะคะ ดิฉันก็ไป หาข้อมูลแล้วก็ไปดูข่าวมาข่าวหนึ่งนะคะ สะเทือนใจมากค่ะ เป็นขบวนการล่าความตายนะคะ ซึ่ง ขบวนการนั้นนะคะ นำมาสู่การ สร้างกุมารทองนะคะ เป็นเหตุการณ์สะเทือนใจสังคมไทยนะคะ พบซากทารก สองพันสอง ซากนะคะ ในสถานที่เก็บศพ วัดไผ่เงิน โชตนาราม ย่านบางคอแหลมนะคะ สะท้อนภาพสังคมไทยในปัจจุบันได้เป็นอย่างดีว่าการทำแท้งกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว เมื่อท้องก็ต้องทำแท้งนะคะ เหตุการณ์นี้นะคะก็เป็นเหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ เป็นเหตุการณ์สะเทือนใจสังคมไทยนะคะ กรณีพบซากทารกนะคะ สองพันสอง ซากในสถานที่เก็บศพของวัดไผ่เงิน โชตนาราม ย่านบางคอแหลม สะท้อนภาพสังคมไทยในปัจจุบันได้เป็นอย่างดีว่าการทำแท้งนั้นกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว เมื่อท้องก็ต้องทำแท้งนะคะ ซากทารกที่เกิดจากการทำแท้งนะคะ ถ้าไม่เอาไปฝังหรือเผาทำลาย ก็จะเอาไปไว้ที่ไหนล่ะคะ ก็มีการพูดกันว่าบางส่วนก็ถูกนำไปทำกุมารทอง แล้วก็ กุมารทองก็เป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์เกี่ยวกับจิตวิญญาณนะคะ กุมารทองก็จะเป็นวิญญาณของเด็กผู้ชาย หากเป็นวิญญาณผู้หญิงที่คนเลี้ยงไว้ก็จะเรียกว่าโหงพายนะคะ ในสมุดข่อยโบราณสมัยกรุงศรีอยุธยา กล่าวถึงการสร้างกุมารทองไว้ละเอียดนะคะ มีการจำแนกกุมารทองไว้หลายประเภทนะคะ ทุกประเภทจะสร้างขึ้นจากดินเจ็ดป่าช้าผสม ขี้ใต้นะคะ หรือขี้ผึ้งปิดตาศพ ผีตายโหง กำกับด้วยคาถาดังนั้นกุมารทองเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อน ผู้มีวิชาอาคมเฉพาะตัวเท่านั้นนะคะ ถึงจะเลี้ยงกุมารทองได้นะคะ นอกจากหลักฐานทางความเชื่ออยู่ในเสภาขุนช้างขุนแผนแล้วนะคะ ยังพบร่องรอยดินปั้นตามโบราณสถานต่างๆ ที่สามารถยืนยันได้ว่าความเชื่อเรื่องกุมารทองของคนไทยมีมานานกว่า สี่ร้อย ปีแล้วนะคะ ศรีศักดิ์วัลลิโพดมนะคะ กล่าวไว้ว่ากุมารทองหรือลูกกอกก็คือเด็กที่ตายในท้องแม่หรือตายทั้งกลมแล้วก็คลอดก่อนกำหนดนะคะ คนจึงมีความเชื่อว่าถ้าใครเอาเด็กมาเก็บไว้โดยการดองหรือย่างวิญญาณของเด็กก็จะมาผูกพันดูแลรักษา เช่นในเรื่องขุนช้างขุนแผน ผีกุมารทองก็คือลูกกรอกนั่นเองนะคะ จากหลักฐานที่พบในเอกสารโบราณยังระบุถึงการทำกุมารทองว่าต้องหาศพที่ตายทั้งกลมแล้วประกอบพิธีกรรมผ่าเอาศพทารกในท้องมาย่างไฟให้แห้งสนิทก่อนรุ่งอรุณแล้วจึงลงรักปิดทองให้ทั่ว ด้วยเหตุนี้จึงเรียกกันว่ากุมารทองนะคะ ต่อมาสภาพสังคมและวัฒนธรรม พัฒนามากขึ้นนะคะ ไม่สามารถสร้างกุมารทองจากศพทารกจริงๆได้ จึงได้ดัดแปลงกรรมวิธีการสร้างกุมารทอง โดยใช้ดินเจ็ดป่าช้าบ้าง ไม้รักซ้อนหรือไม้มะยมบ้าง ไปจนถึงโลหะมาสร้างเป็นรูปกุมาร แล้วปลุกเสกตั้งจิต ตั้งธาตุทั้งสี่และเรียกอาการสามสองให้บังเกิดเป็นจิตวิญญาณของเด็กขึ้นมานะคะ ปัจจุบันก็จะมีผู้นิยมเลี้ยงกุมารทองกันมาก แต่ว่าไม่ใช่มาจากซากเด็กทารกนะคะ เอ่อ จะสร้างเป็นรูปเด็กไว้จุก นุ่งโจงกระเบนอย่างโบราณนะคะ กลายเป็นเครื่องรางของขลังเชื่อกันว่าเสมือนมีวิญญาณเด็กสิงอยู่ในรูปกุมารนั้นนะคะ ผู้บูชาต้องเลี้ยงดูเหมือนลูก ต้องให้ข้าวน้ำ เซียนสวง และต้องเรียกให้กินข้าวด้วยนะคะ เชื่อกันว่าหากปฏิบัติดีกุมารทองก็จะช่วยค้ำคูณ อาทิ ช่วยคุ้มครองป้องกันเจ้าของและครอบครัวจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย ช่วยให้ทำมาค้าขึ้น รวมไปจนถึงการเตือนภัยล่วงหน้าอีกด้วยนะคะ ขณะเดียวกันก็จะมีกลุ่มคนที่ต้องหากินด้านปลุกเสกของขลัง หรือมนต์ไสยศาสตร์ต่างๆ ยิ่งทราบว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย หรือสิงคโปร์ รับซื้อซากทารกเพื่อนำไปปลุกเสกเป็นกุมารทอง หวังให้กิจการค้าขายร่ำรวยด้วยแล้วนะคะ ราคาซากทารกก็พุ่งสูงถึงหลักแสนกันเลยทีเดียว ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าคนตายก็มีราคาเหมือนกันนะคะ มีนายตำรวจนายหนึ่งนะคะ เล่าถึงการรับซื้อซากทารกให้ฟังอย่างสนุกสนานนะคะ แล้วก็น่าสนใจทีเดียวค่ะ ว่าทุกวันนี้สำนักไสยศาสตร์ต่างๆ ยังมีการทำกุมารทองหรือลูกกอก โดยตระเวนรับซื้อซากศพทารก จากคลินิกทำแท้งเถื่อนต่างๆ โดยเฉพาะคลินิกที่อยู่ในต่างจังหวัด ราคาซื้อขายก็ศพละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท แต่ผู้รับซื้อมีเงื่อนไขว่าซากทารกต้องมีความสมบูรณ์ คือ หัวแขนขาลำตัวต้องอยู่ติดกันโดยไม่ฉีกขาด หลังจากที่ได้ซากทารกมาแล้วนะคะ ก็จะต้องฉีดสารฟอร์มาลีนเข้าไป แล้วค่อยนำไปอบในเตาไมโครเวฟให้แห้ง ไม่ได้ย่างบนเตาไฟเหมือนแต่ก่อนนะคะ โดยจะขายกันในราคาประมาณ สองถึงสามหมื่น บาท แต่ถ้าส่งออกต่างประเทศ ราคาก็จะสูง เจ็ดถึงแปดหมื่น บาททีเดียวนะคะ บางครั้งก็อาจจะสูงถึง สองถึงสามแสนเลยค่ะ แล้วเขาก็ยังเล่าว่าลูกกอกที่ทำขึ้นมาส่วนใหญ่ก็ทำขายให้ชาวต่างประเทศโดยตรง ตลาดหลักก็จะมีอยู่สามประเทศนะคะ สิงคโปร์ มาเลเซีย และฮ่องกง แล้วก็จะมีนายหน้าชาวฮ่องกง ชื่อนายมอนะคะ เดินทางมาซื้อกุมารเอง ตามภาคเหนือของประเทศไทย คนที่นิยมซื้อกุมารทองก็มักเชื่อกันว่า หากใครได้ไปครอบครองหรือได้เป็นเจ้าของ จะทำให้มีโชคลาภ ทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง บางคนก็พกติดตัวเข้าบ่อนเล่นการพนันในบ่อนต่างๆนะคะ พลตำรวจโทคณิทัศน์ มุสิกานนท์ รองผู้กำกับการหนึ่ง กองบังคับการปราบปรามกระทำผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ หรือ บคม.กล่าวว่ากระบวนการค้าศพเด็กเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยที่ เณรแอร์กำลังโด่งดังนะคะ ทั้งการทำกุมารทอง ทำลูกกอก เมื่อเรื่องนี้ไปเข้าหูต่างชาติ คนเหล่านี้ก็อยากจะมีไว้ครอบครองแล้วก็หาซื้อจึง เริ่มเกิดขึ้นนะคะ แต่เดิมคนไทยก็จะไปหาซากเด็กทารกหรือศพแม่ที่ตายทั้งกลมตามป่าช้า ขุดขึ้นมาผ่าเอาซากเด็ก ออกมานะคะ หลังจากนั้นก็นำไปย่างไฟทำให้แห้งแล้วจึงห่อเตรียมจัดส่งไปต่างประเทศ แต่เรื่องการขนส่งก็ไม่รู้วิธีการและไม่มีข้อมูลจัดเก็บไว้ แต่ปัจจุบันจะใช้วิธีการอบด้วยไมโครเวฟ หรือไปหาศพตามโรงพยาบาลต่างๆที่ยังมี หลืบ คอยหากินในลักษณะอย่างนี้อยู่นะคะ การซื้อขายศพ การได้มาซึ่งลูกกอกถือเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะคะ ถ้าตำรวจรู้ก็ต้องดำเนินคดี สำหรับการจัดงานสวดส่งวิญญาณของทารก ที่แท้งนะคะ หรือว่าซิโกเด็กนะคะ ปัจจุบันก็จะมีการทำพิธีอยู่ในวัด บางแห่งนะคะ เอ่อ อย่างวัดศรีบุญเรืองก็จะจัดพิธีดังกล่าวอย่างใหญ่โตนะคะ ภายในงานก็จะมีการสวดพานยักษ์ใหญ่มหาพุทธา เทวาภิเษก จุดประสงค์ของงานดังกล่าวที่จัดขึ้นก็เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเด็กที่ถูกทำแท้งนั่นเองนะคะ ในแต่ละปีที่จัดงานผู้คนก็จะหลั่งไหลไปร่วมงานกันเนืองแน่นเลยทีเดียวนะคะ เป็นภาพที่สะท้อน ให้เห็นอะไรบางอย่างได้เป็นอย่างดีนะคะ สำหรับ ซิโกเด็กนะคะ ถ้าภาษาจีนนะคะ จะแปลว่า ศพเด็กไม่มีญาตินะคะ เคยจัดขึ้นหลายแห่งนะคะ อย่างวัดพระเมรุราชิการามหรือวัดหน้าพระเมรุจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็จัดให้มีพิธีกรรมนี้ขึ้นทุกๆปีนะคะสำหรับบรรยากาศของการทำพิธีซิโกเด็ก ไม่แตกต่างจากงานวันเผาศพจริงๆนะคะแม้ว่าจะมีการเขียนเฉพาะชื่อผู้ตายลงในกระดาษแล้วก็นำกระดาษนั้นไปใส่ในโลงแต่ก็จะมีผู้มาร่วมงานหลายร้อยคนทีเดียวนะคะที่ร้องไห้ราวกับว่าร่างนั้น เป็นร่างไร้วิญญาณของลูกจริงๆนะคะ และนี่ก็เป็นข้อมูลที่ไปที่มานะคะของการทำกุมารทองหรือว่าความเชื่อต่างๆนะคะตั้งแต่ครั้งอดีตนะคะจนมาถึงปัจจุบันนะคะก็ขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sitcase channel นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ดิฉันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อี พี หน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอขอบพระคุณและสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะท่านจะไม่พลาดคดีดังหรือคดีใดที่ดิฉันจะนำมาเสนอนะคะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ